พามาดูต้นยางนะครับ ต้นยางนา ที่โรงเรียนบ้านตาเสาะ ตำบลกังแอน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับนู่นนะครับ มีอีกต้นหนึ่ง เมื่อก่อนจะมีมีเยอะอยู่นะ สูงมากๆ ประมาณ เกือบเจ็ดสิบเมตร นี่มีหลายต้น แล้วก็มีต้น เขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นประดู่ใช่ไหม นี่อาคารห้องประชุมเก่า เก่าเก่า สมัยเมื่อ หลายสิบปีที่แล้ว สี่สิบ ห้าสิบปีได้มั้ง สี่สิบปี สามสิบ สี่สิบปี ตรงนี้จะเป็น ที่สอนนักเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งหรืออะไรนี่แหละ <laughs> แล้วที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย ที่ที่ยืนอยู่ยืนถ่าย ตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำนะ ตรงนู้นสนามบาส ตรงนู้นก็จะเป็นอาคารเรียน ไม้หนึ่งชั้น ข้างหลังอาคารเรียนก็จะเป็น ต้นไทร ต้นไทรงาม มีความสุขนะ นานๆได้กลับมาถิ่นเก่า ทั้งๆที่อยู่ไม่ห่างเท่าไหร่ อยู่ใกล้ๆนี่แหละ แต่ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาแวะเวียนมาเนาะนะครับ เมื่อก่อนก็จะมาบ่อย สมัยยัง หนุ่มยังแน่นนะ มาเล่นกีฬา มาเตะฟุตบอล พาเยาวชนเล่นกีฬา หลังจาก แขวน สตั๊ด ก็ไม่ได้มา เนี่ยครับ ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นอาคารเรียน ไม้หนึ่งชั้นประมาณ น่าจะเป็นประถมปีที่ สามสี่ห้าหรืออะไร จำ จำไม่แม่นละ นานแล้ว แล้วก็ แถวตรงนี้ เมื่อก่อนจะเป็นต้นลำดวนทั้งแถวเลย ตรงนี้ ต้นลำดวนทั้งแถวเลย ไปถึงนู่นนะ ตอนนี้เหลือไว้เป็นที่ระทึกหนึ่งต้น แล้วก็เมื่อก่อนนะครับ ทางเข้านะ ทางเข้า จะอยู่ตรง ต้นไม้คู่ตรงนั้น ต้นจามจุรีคู่ ทางเข้าก็จะ เข้ามาตรงนั้นเลยนะครับ หลายสิบปีผ่านไปไม่ได้ผ่านมา <laughs> สภาพแวดล้อมเปลี่ยน สภาพสถานที่ก็ปรับ เปลี่ยนไปตามความเหมาะสมตาม ยุคตามสมัยตามความจำเป็นในการใช้สอยพื้นที่เนาะ นะครับนี่ห้องประชุมหลังใหม่ไม่ใหม่เท่าไหร่หรอกแต่ก็ใหม่กว่าเดิม อาคารเรียนนะครับก็จะมีอยู่สองหลัง หลังละสองชั้น นี่คือสภาพทั่วๆไปนะครับของโรงเรียนบ้านตาเสาะตำบลกังแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ นำ มาให้ เอฟ ซี ของสำลีสีดำนะครับได้ชมบรรยากาศ ซึ่งมีโอกาสได้มานะครับมาเลือกตั้งนะมาเลือกตั้งก็เลย แวะ มาถ่ายบรรยากาศเก่าๆ สนามฟุตบอล โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ